คน วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ ไม่ Roblox <laughs> จริงๆผมไม่ต้องฟาร์มหรอก เนี่ยผมได้ก็ผมไม่ต้องฟาร์มหนึ่งหรอก ผมได้ผมอ่ะ ผมไม่อยากฟาร์มนะผมขี้เกียจ ผมขี้เกียจผมยกหนึ่งแล้ว ผมไม่ไม่ไม่ผม เป็นคนที่ไม่ชอบการ การฟาร์มไม่ว่าอัดคลิปแบบนานแบบนั้นไปเรื่อยๆแค่นี้อ่ะ เฮ้ยผมเลยอัดคลิปตอนถึงเริ่มเท่านี้เลย เดี๋ยวจะใช้มือถือการเล่นที่ผมถนัดกับมือถือไม่ได้ทำคอม เดี๋ยวนี่คือดาบเกนเกนโกคุ แล้วนี่คือปืนของ โรงงาน อันนี้ของฟินิกซ์อันนี้หมัดมังกร อันผมไปฟาร์มเลเวลให้ดูนะ ว่าต้องผมต้องฟาร์มที่ไหน ให้มาดูเลยผมต้องฟาร์มตรงไหน โอ้เต็มเลยตรงนี้ ให้ลดแสงก่อนเลยเดี๋ยวลดแสงไปไม่ผมบอกว่าลดแสงอะ ลดแสงเนี่ยมาอ๋อเดี๋ยว ห้าเอ็มมา อีคอมเพลละไม่โอเคพอ มาปั๊มเลเวลเลย เดี๋ยวไม่ได้ผมไม่ได้ อืมไม่พอหา วันนี้เออแค่จะมาปั๊มเลเวลโชว์ขึ้น แล้วคนที่เรียกว่าตอนจะเพิ่ง เรื่องคลิปนะครับ กดไลค์แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยแล้วก็ กด กด กดติดตามเลยครับ เออ จริงๆผมทำคลิปน้อยอยู่ ในคลิปที่ไม่ดังเท่าไหร่ ช่วยกดไลค์หน่อยของคลิปไม่ดัง นะไม่ดังเลย อีที่ดัง ว่า คนฟังเลย ไม่เปิดคลิป อืมไม่ค่อยแบบง่าย คนแล้วเจ็ดร้อยก็ค่าตัวไม่ได้ แต่แต่ไม่ใช่คนที่ต้อง ต้องไม่ได้ฟาร์มนะ แต่เราต้องฟาร์มคนที่ต้องฟาร์ม ต้องรออยู่ ผมเป็นคนที่ เล่นบ่อย Blox Fruits อ่ะ แต่ว่าแต่ผมไม่คนที่ขี้เกียจฟาร์มเลเวลด้วยวันนี้ผมจะทำคลิปฟาร์มฟาร์มเลเวลมั่ง ไอ้เก้าร้อยไม่ได้หรอก อะไรบ้าง ไอ้ห้าสิบเลย ห้าสิบ ห้า แปดร้อยห้าสิบเลยเอาแปดร้อยห้าสิบ เฮ้ยเดี๋ยวมีเลือดเดี๋ยวมีเลือดมีเลือดใช่ไหม มีเลือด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  ให้เป็น แล้วก็จะทำทำเบอร์ดาบด้วย ตายที่อย่างนี้ บ้าเว้ยอย่าวิ่งแบบนี้ มาดิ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  จริง โอ้ย อืม มีใคร ก็เป็นช้าคนด้วย เราของเขาอะ เอาคนนี้เออ อืม แล้วคนเป็นจะตาย เด็กกระทบเด็กกระโทษเด็กกระโดดตัวเดียวเด็กกระโทษวันกันดิ เด็กกระโทษคนดี ไม่ไปอ่ะ กำลังจะตาย แค่นี้จบไม่ยังไม่จบไป แปลกๆนะ รู้สึกแปลกๆแล้วตอนผมไปโลกสอง ในแบบมันชอบมีคนเรียกว่าตันเยอะจัง ผมอยากได้ผมได้เงินง่ายหนึ่งพันบาท โอ้โหไม่ได้เงินมาเออสิ่งที่ผมได้ เป็นเงินได้แบบทุกคนแบบนี้ เอ๊ะแล้วตรงนี้ก็ตรงนี้เนี่ยเราเห็นตรงรูสองอันนะ มันจะเกิดสปอนให้เรา เอ้ยเอ้ยเงินม่วงเดี๋ยวไปให้เงิน ห้าพันร้อยห้า หนึ่ง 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 หนึ่งพัน ห้าร้อยตรงนั้นมาค่าบอสตรงนั้นมาได้หนึ่งพันห้าร้อยคือไอ้บอสโดดดำ เออเดี๋ยวนี้มันลงดำด้วย ได้ เงินม่วงมาแค่ หนึ่งพันแค่นั้น เอ้ฟาร์มฟาร์ม เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยจะเกิดจะตุเย่ เรือเรือเรือ เรือ ไอ้ยา โอ้ยยินเลยเจ๊ เอ้ยไปไป เออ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  แล้วแต่ไปดิ อืมไม่ค่ะ เอาเงินเงินเดี๋ยวเขียนอีก โอ้ยมันต้องไปแพ้มันเจอแกพวกนี้ด้วยเนี่ย ไม่นะผมไม่ซื้อเลยแล้ว ผมจะต้องต่อไป ผมจะเป็น ไหมหนอ โอ้ย มันมีเลือดได้ไงวะ เอาตอนนั้นหาเลย ไปแล้ว อี ที่ไปก็ที่ เดี๋ยวไม่รู้ เอาเรื่องก่อน เดี๋ยว เออ โอเคปิด โอเคผมไม่คุยกับพ่อมาเรื่องกันได้ โอเค ไปกันต่อ ผมสมบัติเลย อืมผมได้เหมือนฟินิก
กันแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เพียงแต่ว่า
ว่าผม
มีการ
ไม่ได้เดี๋ยว ผมเล่นเล่นอยู่ดีๆก็ได้ผลฟินิก เฉยเลย แล้วก็ไม่รู้นะผมได้ผลฟินิกตอนไหน สุ่มผลได้ผลฟินิก
ถ้าเกิด
อืม ไม่อยากอยากฆ่าบอสจริง
ต่อ
บอสช่วย ว่าผลหลักล้านให้แต่ผมเลเวลไม่พอใช่ไหม ผมเลเวลไม่พอเนี่ยเอาวางไว้ ผมเป็นคนที่สงสัยงงแบบ งงอยู่ เอาเอาผลนี่เอาผลผลกันใช่ไหมได้ได้ไหม ไม่กิน เอาให้เขา อืม ไม่ได้เอาไปไม่พอ ไม่ได้ เอ้ยพอให้ทำได้ รู้ของฉันคือเขาเป็นตัวอะไรอ่ะ หนึ่งเขาไม่หนึ่งผล
ตั้งต้นที่จะ
เนี่ยโอมีเนี่ยผมไม่ฆ่าบอสผมไม่ฆ่าบอสมันมาได้นี้
หันมาให้ความ
เนี่ยนี่ผมมีโอบาเขามา
ว่า
ผมฆ่าบอสมาให้
เพราะว่ามัน
เนี่ยผมได้นี้มาด้วย
มาตรฐานเลยนะครับ
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมได้มา
มาตรฐาน ถ้าคุณมี
อืมอืมไอ้คนเคยให้
คุณสามารถทำรายการแลกเงินได้
ให้ผมไปโลกไหนไอ้คนอยากให้ผมไปโลกไหนผมไม่อยากไปด้วย
เนี่ยเรา
ฮิฮิ
ความเหงา
เอยากไปหาบอสอยากไปเอาเก็บเงินน้องบอสจ้า
ปีเนี่ยเป็นอย่างไร
เพื่อไปให้แสนบอสเกิดแล้วค่อย
คุณดูเนี่ยคุณก็
แล้วค่อยฆ่าไม่ได้
คุณจะไม่รู้แต่ถ้า
เพราะไม่ skill ไม่ครบที่จะฆ่ามันได้หรอก
ถ้าคุณมีเนี่ย คุณก็จะมีเนื้อ
ถ้าผมต้องใช้ผลเลยไม่ได้นะที่จะฆ่ามันได้
มีเนื้อครับ วัดระฆังเอาไว้
ถ้าผมจะอ๋อ
เนื้อพระวัดระฆังก็ต้องเริ่มจาก
ผมต้องการ skill เพิ่มเนี่ย skill ผมต้องมีเยอะขึ้น
พระตะกูลวัดระฆังที่
ผมจะฆ่าบอสได้
ใกล้ตัวที่สุดก็คือสมเด็จ
ทีนี้ skill ผมยังไม่ครบเลยผล
นี่แหละครับ ที่เขาจะทำให้คุณเนี่ย รู้แจ้งเห็นจริง
อ่ะถึงเวลาละ อืมยากทำแบบนี้แล้วก็ ผมไม่มีปัญญามาทำแบบนี้ได้ ผมสมผลได้ผมต้องสมผลที่ผลดี ผมก็แบบสมผลได้ ผมก็จะคิดทันที เวลาการออกเดินทางหาเนื้อ รับ quest แล้วก็เก็บเงินรับ quest เก็บเงินรับ quest เก็บเงิน แต่ก็ไปเก็บนี่ก่อนดีกว่า แต่ไม่ต้องไปเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าเก็บเงินตรงนี้ ให้มันผมได้ผล เออคิดนี้ ผมขอเอาให้คนดู ผมได้ผลคิดนี้หนึ่งผล มันเอาให้คนดูที่ที่อยู่โลกสองได้
จะรู้จักกันอยู่แล้วว่ามันเป็น
ให้ดู ให้ มันเอาผลคิดนี้ให้คน กดไลค์ติดตามผมเอ๊ะผมต้องเลือกคลิปนี้อันที่สองนะ ครั้งสองของมันนะให้มันได้ ผมนะให้ฟรี เลย นะให้ฟรีเลย โอเคเรียบร้อย นี่ซื้อที่ยังไม่พอซื้อผมซื้อได้ นี่คนเงินเพิ่ม ยังให้ผมไหมครับ เอ๊ะ อืมโอเค เอ๊ะเข้ามาตรงนี้ก็ได้ เข้ามาตรงนี้ดีสุดดีกว่า เข้ามาตรงนี้ดีกว่า เข้ามาตรงนี้น่าได้ เข้าได้ยังอยู่ แล้วก็ยังที่ต้องนี้ก่อน แล้วเข้าตรงนี้ก็ได้ยินก่อน ใครง่ายมากเลย โอเคก็ผมก็จะไปฆ่าบอสแต่ก็ยังนะแต่ก็จะไปแต่ตรงนี้ฆ่าสาวผมได้คือจะไป สาวมาที่ผมจะไปให้มันได้ โอ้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 
เปอร์เซ็นต์
ฝนตกทุกวันเลย ทำไมน้ำอุบลยังไม่ท่วมเหรอ อะไร
ไม่ท่วม
นะ
สุดท้าย
จริงเหรอ
โอ้
อุบลก็ตกตลอดนะทำไม
เขาตามไปมันยังไม่ไหลมาที่มันท่วมที่ไหลที่อื่นมา
จริงเหรองั้นเดี๋ยวก็ต้องระวังดิกิน
ไม่ท่วมอยู่ท่วมอุบล
นะ จังหวัดไหนอะอำนาจเหรอ
อืม อืมขายไปยัง
เธอกินข้าวต้มมัดไหม ฉันอุ่นให้แล้วมา
กินอะไรไปกินแล้วกินแล้วกิน
ไม่เอาอุ่นให้
ไม่เดี๋ยวมันไม่กินข้าว กินแล้วเดี๋ยวไม่กินข้าวแล้วมัน แทนนี่คือกินคนเดียว
โอ้ยฉันอยากกินนี่
ก็กินไปสิ
ฉันก็ชวนเธอกินเธอก็ไม่กิน
ไม่ใช่ตอนนี้อยากกินอะไรเธอกิน
เนี่ยมันอร่อยมันก็เลย
อืม
อืม
มีรายการอะไรนะเอ้ยอย่าเพิ่งดิ มาเกิดอะไรตรงนี้ อืม อืมเก็บเงินยังนะ โอ้ยโอ้เก็บเงินแล้วพี่เก็บเงินอ่ะ อ้าวคนอยากเก็บด้วยอยากเก็บเลยเก็บเลย อาหารไหนนะฮะเอาคนนี้ใช่ไหม นี่เซฟ เซฟ ได้
ของคำเตือนระดับน้ำสีส้มแล้วแอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วน้ำพวกนี้มันจะต้องลงมาพื้นที่ภาคกลางอยู่แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมระดับน้ำอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ เมตรเช้าวันนี้ที่ผ่านมา
อ่า
ของตัวเมืองที่เราตรวจสอบแล้วคุณผู้ชม น้ำพวกนี้ยังไม่หมดเลยคุณผู้ชมดูเส้นเนี่ยค่ะนี่แม่ริมน้ำปิงค่ะ
ฮะ
เป็นพื้นที่นอก
ได้ ขอให้
พื้นที่รับ
ให้ให้ชน
น้ำมันลงมาแบบนั้นเมื่อวาน นี้เนี่ย นี้นะว่าปกติมัน
มาเลย อืม
เป็นมาแล้วแบบนี้ไม่น่า
ราคาหัวผม อย่านะออก ออกอย่างเร็วเลยอย่า please please อย่านะอย่าห้ามมี หา มันจะใช้ผมมันมันจะใช้นะมันจะใช้ ดาบของมุจิค่ะคอยดูดีมันเบลโลคอยไม่ใช่ผมก็เตย มาอ๋อ เตรียมมัน มันอยู่ตรงนี้อย่าให้นมนี้กับใคร อย่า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 งนี้กับใคร ไม่ได้ออกไปซึมบท โอเค อย่าให้มันกับฉันนี่ โอ้สิ อย่างเร็วเลย ออกไปก็ ออกไปก็ได้ออกไปก็ได้ ผมมาแต่ผมมาพี่ต้องอย่าดมแต่ผมมา นี่เร็วนี่เร็ว นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว นี่เร็วนี่เร็ว นี่เร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็ต้องแข่ง เยอะ เรียบร้อย โอ้โดนเกียนเออจริงนะ โอ้ไม่น่าไม่ใช่เซ็กเพอร์รี่ ก็โดนเกียน ทำไมอะ ไม่นะมัน ค่อยต้องมาเก็บ เก็บสปอตหน่อย ซื้อผมได้ คิดไปจบแล้วที อืมอ่าเฟิร์มนะ คิดไปก็สะสมผมได้เลยนะ เก็บยังไงยัง เอาต้มนี้เรา จึง ไม่ใช้ดาบเกมก็พูดถึงตรงนี้ไม่ได้อะ ต้องใช้ดาบไม่ใช่ต้องใช้ต้องใช้อาวุธนี้ ที่ตรงกำลังกว่า เออก็มาใช้อันนี้เลย มีเกิดพอดีเลย มีเกิดข้อเกิดเลย นี่ไป มันมีอยู่มันมีอยู่ไอ้นี่มันมีอยู่มันมีกล่องมันมีกล่อง สีนี้อยู่เอง
น้ำฉีด
นี่นี่นี่มีตรงนี้ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะเนี่ยตรงนี้ มันได้มันอยู่ตรงนี้ ไม่กล่องเราเก็บไงเนี่ย เฮ้ย ลุยลุยอย่าเพิ่งตกนะ แล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเฮ้ยพ่อ เฮ้ย แล้วใครให้บอกกิน เค เอฟ ซี
อะไร
แล้วใครบอกให้กิน เค เอฟซี
เพราะขอกินชิ้นหนึ่งนะ
โอ๊ย
มีเยอะแยะในในกล่อง
ไม่ง่าย
ทานมีเยอะแยะนะแบ่งพ่อกินดิ
พ่อชอบแย่งผมกินแล้วมันหมดน่ะ
นี่มีหลายชิ้นพ่อกินชิ้นเดียว
ปากอี ไปบ้าน ไม่ได้เสียงอายุเสียงอายุ ผมอยากได้เลย กูผมอยากจะเพลง ผมชอบกินกล้วยตอนนี้ เอะ ผมชอบทิ้งผมชอบ เถียงกับพ่อกล้วย อืม เชื่อมีว่าไม่คิดมีปัญหา เชื่อแล้ว เชื่อเลยไม่มี ปัญหา เนี่ยเคยเก็บเงิน โอ้ได้แล้วนี่มาทับแล้ว สุ่มผลแล้ว เนี่ยการสุ่มผล สุ่มผลได้ผลพัดที่ได้นะคะพีซด้วย พีซด้วยพีซด้วย แนวอย่าเบิกเกอร์อย่า ไม่พอเหรออ๋อ อ๋อยังไม่พอลืมไป เริ่มเลย ไม่พออืม อืม ยังไม่พอ นี่จะเองเงินพอละยังไม่ยังไม่พออีก เออ เออสงสัย รู้สึกเออไม่ไม่มีหวังเลยนะการสุ่มผลอะ การสุ่มผลมันไม่ไม่มีหวังการสุ่มผลของผมอะไม่เออไม่มีหวังละ ผมเชื่อตัวเองไม่มีหวัง เดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟเลยนะทุกคน นี่ก็ได้ มันจะไปไปไป อืมตั้งใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ เย้ เงินเงินเงิน เงิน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 ด้วยอ่า เงินเงินเดี๋ยวแล้วค่อยลงไป นี่ค่อยต้องการเงินด้วยเออ ไม่มีไม่เก็บเลย ผมต้องการเงินน่ะมีเงินให้ผมไหมเนี่ย เงิน เงิน หืม ซ้ายไปซ้ายไปซ้าย ฟ้าให้จะเก็บเงิน เฮ้ยว้าว ตรงนี้ดีสุดเออเนียนดีด้วย ทำอะไรคนคนแล้วไปเลยเลยดูนะ ทำผมผมส่งผลได้ผลนะ ผมเก็บแล้วนะ one two three go ว้าว ไอคนนี้จะส่งผลได้ผล
คุณผู้ชมครับยังไม่หมดนะฮะเพราะว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ยวันนี้เห็นบอกว่าโอ้วันนี้ผมลืมเล่าเลยที่เชียงใหม่เนี่ยบ้านถล่มไปกับน้ำทั้งหลังผมฝากให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนจะจบคุณผู้ชมครับท่านอ้นใช่ไหมท่านก็มาที่จังหวัดเชียงรายเหมือนกันเป็นยังไงไอซ์
เออ เออ เออใช่ใช่ใช่ จบคลิปแล้ว